ตัวนี้เป็นคูโบต้า L 2201ตัวนี้ตัวเปล่า จากราคา 35,000ลดเหลือ 20,000 บาทจ้ะ
20,000 บาท
ใช่ค่ะ
ตัวเปล่า
ตัวเปล่าจ้ะ คันไหนราคาไม่ถึงแสนไม่รวมส่งนะคะ 45มี